อันนี้ beauty blogger ท่านหนึ่งนะ โอเค อันดับแรกนะ ฉันชอบที่คาดผม โอเค อันดับแรกที่จะทำก็คือถอดคอนแทคเลนส์แต่ว่าถอดแล้ว แล้วก็อันนี้เราเห็นขนตาไหม ขนตา เรามีขนตา อันดับแรกคือเราต้องเอาสิ่งแปลกปลอมออกจากหน้าก่อน สิ่งแปลกปลอมนั้นก็คือหน้าเรานั่นเอง ไปแล้วเอาออกก่อน ล้อเล่น โอเค ก็คือขนตา ชึบ เราก็หยิบออกมา แล้วก็ แล้วของก็ตก โอเค ไม่เป็นไร เก็บก่อน โอเค แล้วก็เอาขนตาออกไปก่อนนะคะ เราจะแปลงร่างแหละ ทุกคน เอาจริงๆนะ เราจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกัน เราก็แค่ปิดไลฟ์ใช่ปะ แล้วเราก็ ไปล้างหน้าให้มันดีๆ แต่ก็ไม่เป็นไร น่ารักดี enjoy หมดยัง มองไม่เห็นด้วยตอนนี้ ไม่มีกระจก หมดยังวะ เออยังไม่หมด อุ๊ปส์ โอเค หมดแล้วมั้ง เออ หมดแล้ว โอเค แล้วก็เอาออกอีก เอาออก เอาออกก่อน เอาขนตาออก ชึบ เอาขนตาออก ทุกคนจะตกใจปะ แบบล้างหน้าเสร็จ หุ้ย ใครอะ ใครวะ ไอเด็กนั่นมันใคร น้องยังมาร์กหน้ากลางไลฟ์เลย อ๋อ จริงเหรอ เลิศว่ะ บิกกี้มันเลิศ บิกกี้เลิศนะ โอเค พี่ฟินล้างหน้ากลางไลฟ์ไปเลย จอยจอย อันนี้แป๊บนึง อันดับที่สองก็คือเปลี่ยนเพลงก่อน เนาะ เพลงก็คือง่วงไปหน่อย เพลงนี้ เพลงนี้ เอ้า ก็ง่วงเหมือนเดิม ไม่เป็นไร พอ พอมันเป็นสิ่งนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะทุกคน แล้วก็เอาสำลีมา2แผ่น แล้วก็ shake it into it lift and eye remover เออ มันเป็นคอนเทนต์นี้ไปได้ยังไงวะ ตอนแรกจะอ่านบทนี้ เออ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอยากล้างหน้าเหมือนกัน จริงๆแล้วอะ เวลาพี่ฟินถึงบ้านอะ พี่ฟินจะล้างหน้าเป็นอันดับแรก แต่ว่า แต่ว่าวันนี้แบบรู้สึก เอ้ย หน้ามัน เสียดายเสียดายไง พี่ป๊อปแต่งหน้าให้แป๊บเดียวก็เลย มาไลฟ์ดีกว่า คิดถึงทุกคน อ่ะ เสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เอาโปะเข้าไปที่ตา ไม่ต้องกดมาแรงนะ โปะเฉยๆ ประมาณ 50 15 20 25 30 35 40 วิ จริงๆอะต้องโปะ2อัน แต่ว่าถ้าโปะ2อันตอนเนี้ยก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเนาะ แล้วก็จะทำอะไรยาก นะคะนะคะ เพลงนี้ไม่เอาดีกว่า ฟังเพลงนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ ทำแบบนี้ ค่อยๆลูดมันลงมาค่ะ นี่ น้องก็จะออกมาแบบนี้ ยับ
ในวันที่เธอมาบอก
ไม่ต้องเกลี่ยแรง ไม่ต้องขยี้เลยแบบ เพราะว่า รู้สึกว่าดวงตาเป็นอะไรที่อ่อนโยนมาก ถ้าเรายิ่งแบบ ไปขยี้ไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะช้ำนะคะ
และหากว่าเป็นอย่าง
เราทำแค่นี้พอ
ฉันก็คงจะไปจากเธอแต่นอนก็ยังละเมอคิดถึงเธอคนเดียวทุกวันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้เธอคิดไปอย่างนั้นคิดมากไปนะเธอ
อือฮึ
แต่ฉันยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่า
แล้วก็
หากว่าน้อยไปฉันจะเล่า
เช็ดไปก่อนแค่นี้ไม่ต้องขยี้ไม่ต้องอะไรมัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอา cotton bud เคลียร์ตาอีกทีหนึ่ง เห็นไหม สะอาดละ จอย มันจะมีแบบพวก inliner ข้างใน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอา cotton bud เคลียร์อีกรอบหนึ่ง ก็คือถ้าสมมติว่าวันไหนปัดคิ้วตรงนี้ใช่ไหม เราก็ใช้อันนี้ เคลียร์ได้เลย เพราะมันก็คล้ายๆมาสคาร่ายับ
จะนอนก็ไม่ได้นอน
ก็ออกมาแล้ว
แค่อยากให้เธอนั้นสบาย
เอาอะไรมาแลกฉันคงไม่ยอมให้ ไม่หลับไม่นอน
เธอไปเขียนลงไปในกลอนให้เธอสบายอะไรก็ยอม
หากมันน้อยใจฉันจะเล่าอีกที ว่ารักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้า วันละลายในท้องนภา ดิ ผู้ชายหา พี่ฟินดูไม่มีสิวเลย มีค่ะ ทุกคนอย่างที่บอกว่าทุกคนเป็นสิว ทุกคนเป็นสิวได้นะ นี่ไงเป็นสิว นี่ก็เป็นสิว ไม่เป็นไร นี่พี่ฟินก็สิวขึ้นตรงนี้ เป็นแต่มันก็หายนะ กินน้ำเยอะๆ เอา พี่ฟินอะกินน้ำเยอะจนแบบ ตอนถ่ายแก๊ปอย่างเงี้ย ต้องไปถามผู้ช่วยผู้กำกับพี่โฟนอะ <laughs> พี่โฟนบอกว่าน้องฟีนอะไม่น่าเป็นห่วงเรื่องอะไรเลยนอกจากการไปฉี่ มันจะปวดฉี่บ่อยจนแบบ พี่โฟนหนูอีกนานไหมคะเขาจัดเซตกันอยู่ใช่ปะพี่โฟนอีกขอแป๊บนึงนะคะหนูฟินขอไปฉี่ก่อน <laughs> ที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยฟ้า มันจะมีกาวอันนี้ติดอยู่ เห็นปะ แต่ก็ไม่ต้องไปขยี้มันหรอกเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวเราเอา cotton bud เคลียร์ เอาจริงป้าตอนเนี้ยมองไม่เห็นละ ว่ามีอะไรอยู่บนหน้าบ้าง เหมือนต้องส่องกระจกผ่านโทรศัพท์ อุ๊บ อะไรเยี่ยง แล้วเราก็ใช้บราม อ๋อ เราลืมว่าเราจะเอาอันนี้แหละมาเช็ดปากก่อน นี่นะคะ ก็แต้มไปจุดุง จุดุง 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 จุดุงจุดุง อุ๊ยใส่ซาวเองเหรอ จุดุงจุดุง แล้วก็นวด คือถ้าอันนี้เป็นความรู้นะทุกคนก็คือ การใช้บรามแบบเนี้ยมันจะแบบลดการเสียดสีของหน้า แบบงดเขาเรียกว่าอะไรอะ งดการเสียดสีของสำลีที่หน้าก็ จะดีกว่า อยากบีบแก้ม <laughs>
ความทรงจำแสนดีที่ฉันยังคงเก็บเอาไว้ ได้โปรดเธอให้ฉันหายไป กับเวลา กอดเธอยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยเลือนลาง งามดูแสงพร่างพราวที่ยังคอยอยู่ในดาวมืดดำที่ดูว่างเปล่า
นี่ไงเป็นสิวเหมือนกัน ตรงนี้ เพราะว่าเจ็บ
ไม่เคยเลือนจางหาย
วันไหนที่แต่งหน้าเยอะๆนอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือแบบทำงานหนักติดกันหลายๆวันก็เป็นสิวได้ก็เป็นสิวเหมือนกัน ผิวไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกคน
ถูกซ่อนเก็บไว้
นะคะ
และลอย
ทุกคนสามารถเป็นสิวได้นะคะ
ภาพถ่ายในวันวาน
เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ
แก้วฟ้า
And then
อยู่ตรงนี้ตลอดไป
ก็นวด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 ไปอย่างนี้นะคะ
คงเป็นลมที่ฉัน แน่ร้อนให้อยู่ในทุกความ ฉันเคยฟ้องขอแต่จะเปรียบเป็นฝนพรำที่ทำให้ฉันเปียกปอน ที่โปรดเธอให้ฉันหนี ไป จากตรงนี้
โอเค and then เราก็จะใช้ จริงๆมันต้องแบบ ไปล้างน้ำแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราไลฟ์อยู่มันจะยาก เราก็ใช้อันนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเราใช้อันนี้เสร็จใช่ไหมเราก็ไปล้างน้ำใช่ไหมคะ พอล้างน้ำเสร็จปุ๊บก็ ค่อยเช็ดอันนี้อีกรอบหนึ่งมันจะสะอาด แต่วันนี้เราก็ใช้อันนี้เช็ดเลยก็ได้ไม่เป็นไร Yep it's okay เหมือนกัน ใช่ก็ล้างเลยแบบนี้เช็ด อ๋อ แล้วก็ทริคอีกหนึ่งทริคที่จะแชร์ก็คือเราควรเช็ด ตามรูขุมขน ตามรูขุมขนหมายถึงรูขุมขนเรา คว่ำลงแบบนี้ใช่ไหม เราก็เช็ดคว่ำลง เพราะว่าเหมือนเคยอ่านมาว่าถ้าเช็ดย้อนขึ้นไปอ่ะสิ่งสกปรกมันก็จะเข้ารูขุมขน แต่ก็ไม่รู้จริงไหม แต่ว่าทำอย่างนี้มาตลอด แล้วตอนล้างหน้าค่อยล้างทวนรูขุมขน ยะ นะคะ อะไรเยี่ยม โอเค เป็นไลฟ์ล้างหน้าไปเลย
ที่เคยมีกันที่งดงามและตรึงจิตใจ ขอทิ้งรอยน้ำตา
เช็ดคอด้วย เพราะว่าเวลาเราทากันแดดเราอะทาถึงคอ เราก็ต้องเช็ดกันแดดออกด้วย
ที่เราเคย
เราต้องทากันแดดทุกวัน แล้วก็ ต้องทาถึงคอนะคะ ไม่งั้นหน้าขาวคอดำบ่ได้เด้อ หน้าสไปซ์คอโคกงี้ไม่เอา นี่ เห็นไหม เราก็เป็นสิว แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย หายแล้วก็เป็นใหม่ ก็ไม่เป็นไรอยู่ดี เราจะเช็ดหน้าจนกว่าสำลีเราจะไม่มีอะไรติดออกมาเลย แบบ เราจะไม่กลัวเปลืองสำลี เพราะว่าถ้ามันแบบอุดตันมันจะยากกว่าการซื้อสำลีนะคะ เช็ดเบาๆ สาวขีดฟีโน่เหลืองจริง ขีดฟีโน่แดง เด่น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  ยังไม่สะอาด ยังมีอะไรติดอยู่บนสำลีก็เช็ดเช็ดจนกว่าจะสะอาด แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหยิบ cotton bud มาเคลียร์ตาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตามันจะไม่สะอาด กึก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  ใช้ของอะไรคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช้ของอันนี้ค่ะ Remove Makeup Oil Control Skin Moisturizer แบบมันไม่ได้ทำให้หน้าแห้ง แล้วเราก็
ฉันไม่เคยได้รู้
มันอันนี้หรือยังตา โอเค เดี๋ยวเขา ต้องเดินไปหยิบสำลี
ไม่เคยจะ
ช่วงนี้พี่ฟรีนออกกำลังกายบ้างไหมคะ ช่วงนี้เล่นฮูลาฮูปค่ะ
อะไร แต่ที่ครั้งนี้เจอ
สะอาดและไม่มีอะไรติดออกมาแล้วนะคะ ที่สำลี
ข้างใน
ก็เก็บได้ เดี๋ยวมานะทุกคนไปหยิบ cotton bud แป๊บหนึ่งนะ
ฉันอดทนต่อไปอย่างไม่ไหว ใบหน้าฉันเริ่มจะแดง ใจเต้นแรงแทบเป็นแทบตาย คนที่เห็นใครจะอดใจไว้รู้ตัวก็รักเธอต่อไปแล้ว
ขอเบิกตัวกระจกเป็นตัวช่วยก่อนนะ
ลมเย็น
Why นี่ค่ะ แล้วเราก็ shake it into it อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เอา cotton bud
เขาแล้วทำไงล่ะ
จุ่มมุกจุ่มมุกลงไปในนี้ แล้วก็เคลียร์ตานะคะ
ที่ฉันรัก ถ้าฉันได้คุยกับเธอ จะอดใจไว้ไม่มองใครอื่น ไม่สนว่ามันจะเป็นเช่นไร นั่นก็เพราะมันใช่ที่สุดที่เคยเจอ เธอน่ารักเกินกว่าใคร ทำให้ใจฉันนั้นรักเป็น คนที่เห็น
เห็นไหม ถ้าเราไม่เคลียร์มันจะแบบ มันจะดำๆอ่ะ
ต่อไปแล้วไง เธอคือลมเย็น
แล้วก็แบบทำเบาๆพออย่าทำแรง
ร้อน
เดี๋ยวตาช้ำ
และมอนในตอนที่อ่อนเพลียก็รักเขาแล้วทำไงล่ะ
นี่ไงสิว
เธอรัก
นี่ไงสิว เห็นสิวไหม น่ารัก
ที่ฉัน
ไอตัวน้อง ไอเต้าน้อง เธอคือลมเย็นๆที่มา
เธอคือลมเย็นๆที่มา
ดับคลายร้อนคือเตียงละม
ดับคลายร้อน และมอนในตอนที่
เพลงนี้น่ารักจัง
ก็รักเขาแล้วทำไงล่ะ
อบอุ่นเนาะ เธอคือเตียงและหมอน เอ้า
ได้ไหมโอ้
เธอ
คือลมเย็นๆที่มาดับคลายร้อน
คือเตียง
และมอนในตอน
ที่หอม รักเขาแล้วมองไม่เห็น
ที่
โอเคเห็นแล้ว
ฉันหน่อยก็แล้วกันอย่างที่ฉันรัก
ไม่ออกใช่ไหม อยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้ใช่ไหมล้อเล่น ก็ค่อยๆเช็ดเดี๋ยวก็ออก
ไงล่ะที่
เยอะเยอะเยอะ
ฉันหน่อยก็แล้วกันแบบเดียวกับฉันที่รักเธอ
โอเค and then เราก็ ใช้ อันนี้อีกรอบนึงค่ะ อันนี้เช็ดอีกรอบนึง ที่ตาของเรา จะได้เคลียร์ของ เห็นไหม มันก็จะออกมาแบบนี้ ทุกคน ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวจะไป ล้างหน้าแล้วนะ เพราะว่า หลังจากที่เราล้าง cleansing อะไรแบบเนี้ย เราก็จะต้องล้างหน้าเลย เพราะไม่งั้นหน้ามันจะแห้ง นะคะ ทุกคน พี่ฟินล้างหน้า อ๋อ พี่ฟินใช้ตัวนี้ เพิ่งซื้อมาใหม่ ตัวนี้ค่ะ เซราวี อันเก่าหมดแล้ว ก็เลยซื้อใหม่ แกะยังไง แกะแบบนี้ แต่ว่า โอเค แกะได้แล้ว โลกที่เคยมองดูซึมเศร้า โลกที่มีแต่ความว่างเปล่า ฟ้าซึมซึมและวันเศร้าๆคิดว่าจะ
มีวันนี้ได้
เด ไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบล้างหน้าแล้ว เดี๋ยวหน้าแห้ง ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้อ่านบทเอ่ยใด บ๊ายบายค่ะ อันยอง
เราได้เจอกัน คุณคนนั้น